กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับรายการ BStudio กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปพิเศษในการสอนตัดต่อ Photoshop เทคนิคนี้เราจะมาใช้แค่เครื่องมือเดียวนะครับ แล้วก็ใช้เวลาระยะสั้นๆแน่นอนนะครับ วันนี้เราจะมาลบต้นไม้ออกจาก รูปภาพรูปนี้กันนะครับ แล้วก็ลบเงาของต้นไม้ด้วยเช่นกันนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ เริ่มกันเลยเราก็ไปสำเนา layer ขึ้นมาก่อนนะครับ กับชิ้นนี้ขึ้นมาก่อน ไปจิ้มที่ layer ขวามือนะครับ แล้วก็กด Ctrl J นะครับ เพื่อที่จะ Copy ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกที่ layer ด้านบนสุดไว้ก่อนนะครับ สาเหตุที่ผมทำการ Copy เราจะเอ่อเราก็กันเหนียวไว้นะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเราอาจจะทำงานเสียเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ดังนั้นเราควรจะมี Original ภาพไว้ด้านล่างสุดเสมอนะครับผม โอเค หลังจากนั้นพอทุกท่านจิ้มที่ layer ที่หนึ่งด้านบนแล้วให้ทุกท่านไป ด้านซ้ายมือนะครับ ตัวนี้เราจะใช้เครื่องมือ Plaster นะครับ หรือเครื่องมือที่ชื่อว่า Spot นะครับ ในการใช้งานเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันของ ซี ซี สองพันยี่สิบ นะครับ วิธีการใช้งานก็จิ้มได้เลยที่โปรแกรมนี้นะครับโทษทีครับ จิ้มได้เลยที่ ตัว เครื่องมือนี้นะครับ และหลังจากนั้นเราไปปรับขอบฟุ้งตรง Hardness นะครับ ใครที่เป็น หนึ่งร้อย ก็มันก็จะชัดไปนะครับสำหรับขอบ เวลาเราทำการที่จะลากนะครับ เราก็ปรับให้มันฟุ้งๆนะครับ สักประมาณสัก สามสิบเจ็ด ก็ได้นะครับ พอเราได้ สามสิบเจ็ด เรามาเช็คตรงขอบตรงนี้นะครับ ว่ามันจะฟุ้งนะมันจะฟุ้งนั่นเองก็ถือว่าเป็นการใช้ได้นะครับผม และหลังจากนั้นเราก็ซูมไปที่รูปภาพนะครับ อันดับแรกเราจะ ลบเงาตัวนี้ก่อนนะครับ วิธีการลบง่ายๆครับ ก็แค่ drag เมาส์หรือคลิกค้างไว้แล้วก็ลากอย่างนี้ค่อยๆจิ้มอย่างนี้ครับผมแต่ถ้าใคร ค่อนข้างที่จะ professional แล้วก็สามารถที่จะทำให้คอมพิวเตอร์มันจับสีรอบข้างได้เลยนะครับ การทำงานของเครื่องมือนี้ก็คือการคำนวณสีที่อยู่รอบข้างนะครับ ให้มาผสมผสานณจุดจุดนี้ที่เราไฮไลท์นะครับ มันก็จะคำนวณอัตโนมัติ หลังจากนั้นพอเราลากไปอย่างเงี้ยครับ ก็อย่างที่ภาพที่เห็นเลยก็คือว่าเขาจะคำนวณต้นหญ้าที่อยู่รอบข้างมาทั้งหมดนั่นเองนะครับผมส่วนท้องฟ้าก็เช่นกันนะครับ ในเรื่องของส่วนท้องฟ้าก็ ใครที่จะไฮไลท์มันก็จะทำการ คำนวณรอบด้านมาให้เช่นกันนะครับผม ก็จะมีทั้งก้อนเมฆหรือแสงท้องฟ้าต่างๆนะครับ อันนี้เราก็จะเก็บงานไปเรื่อยๆนะครับผม เราก็จะพยายามเก็บงานไปเรื่อยๆนะครับ สมมุติผมจะพยายามทำให้แบบลากใหญ่ที่สุดนะครับ ใหญ่ที่สุดเลย อันนี้คือเขาเอาตัวหญ้าขึ้นมานะครับ งั้นเราต้องลากตั้งแต่ด้านบนนะครับลากอย่างนี้ให้มันคุ้นเคยว่ามันมีท้องฟ้าที่อยู่รอบนอกนะครับเดี๋ยวผมจะแบบลากใหญ่เลยว่ามันจะทำได้ไหมนะครับผม แล้วก็ปล่อยนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะคำนวณมาแล้วว่ามันควรจะมีก้อนเมฆด้วยนะอะไรเงี้ยครับ ที่อยู่ด้านรอบนอก สังเกตว่าผมจะทำให้มันแบบกินพื้นที่ออกไปเยอะๆเลยนะครับ เพื่อที่มันจะได้ไปดูดสภาพแวดล้อมที่อยู่ด้านนอกออกมาใช้งานได้ด้วยนะครับ เราก็แค่ลากอย่างนี้ได้เลยนะครับอพอลากแล้วก็มันก็จะแสดงผลอย่างนี้ให้เลย อันนี้ก็เป็นการเก็บนะครับถ้าเกิด ดูแล้วมันเก็บยากมากแล้วก็ย่อหดอย่างนี้ครับ ตามไปเอา มันก็จะเก็บละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ มันก็จะเก็บละเอียดมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าอยากได้ก้อนเมฆใหญ่ๆตามมาก็ลากยาวอย่างนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะคำนวณก้อนเมฆมาให้ ที่จริงมันอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับผม แต่เขาจะคำนวณให้เราเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ และด้วยด้วยเนื่องจากเราทำเป็นขอบฟุ้ง ของหัวแปรงตรงนี้ด้วยแล้วยิ่งดีเลยนะครับผม ส่วน ส่วนตรงนี้ที่ผมเว้นไว้เพราะอะไร เพราะว่ามันอยู่ระหว่างก้ำกึ่งของ หญ้ากับท้องฟ้านะครับ ดังนั้นเราควรจะ พยายามทำให้มันเป็นหัวแปรงที่ใหญ่นะครับ แล้วก็อยู่ระหว่างกึ่งกลางให้เขานะครับ เพื่อที่เขาจะได้คำนวณรอบ รอบนอกให้ได้อย่างชัดเจนนะครับนะครับ มันก็จะได้แบบนี้เลย แต่ถ้าเราลากตรงอย่างนี้ก็จะมีสิทธิ์เพี้ยนได้นะครับผม โอเค ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการไดคัตด้วยเครื่องมือสปอตตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราดู ภาพนี้กันนะครับ ผมจะเปิดปิดตาจะสังเกตว่าค่อนข้างเนียนเลยทีเดียวนะครับ โอเคสำหรับคลิปสั้นๆนี้เดี๋ยวรอบหน้ามาเจอกันใหม่สำหรับเทคนิคใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ